ลงไป เราเล่า ต้องมาแล่
เออเออ นั่งคุยกับไก่
โกรธแล้วโกรธแล้ว หูก็โต
<laughs> นี่นะครับก็ ว่างๆเนาะนั่งคุยกับไก่ มันจะได้คุ้นใช่ไหม ตัวนี้คุ้นแล้วแหละตัวนี้คุ้นสุดยอดแล้วใช่ไหม
คุณ ใช่ครับ
จับใกล้ๆดิเออปาไป
โกรธมา
ความรักที่มีให้ไก่นะครับทำยังไงก็มันก็รักนะครับมันรู้ว่าคนไหนเจ้าของ
ตอนเด็กๆไม่เคยได้จับมันเลย
บ้าไปจับเลยมั้งไป
ไปมาปะ
เออ นี่คุ้นกับทุกคนนะครับนี่เอา
แต่บางทีคนแปลกหน้ามันก็ไม่ให้จับ
ก้าวไปจับตานู่นเลยเลยเมนตรงนี้
นี่มาเร็วมา
เออตรงนั้นก็ได้ไปนะ
เอา
เออ มันเจอได้เบาตัวนี้จำได้ไหม
มันเจอกัน จากกู
เอ๊ะจากกูกี่มา ใครตั้งชื่อให้เราวะจากกู
ข้าวหอม
อ๋อก็ผมตั้งชื่อให้จากกูเหรออ๋อ
ตาโก้
ชาโก้ชาโคชาโค
ชาโค อ๋อชาโคไม่ใช่ชาคู
ไม่รู้นะเหมือน
เออมันพูดยากนี่พูดกับลูกฝรั่งนะ เอาจูบเลยจูบตามไม่ถือได้
ชาคู ชา
ไม่เอา
ไอ้มันรับแล้วไอ้ละไม้ตามันรับละไม้ตา
ไม่รับดี
ที่ตานี่รับแล้วนี่
ไม่
อะไร
รับเดียวตานี้ยังไม่รับตานี้ก็รับเดียว
เออกระทำไมมันรับเลย
แล้วก็รับต้องตัวเดียว
บ้า บ้า
เออเอาเลยเอา
ชาลิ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 
เออเตือนฝั่งปอนไหวนี่เคย
มาทำเลยทำเลยทำเลย ถ้าหลับแล้วข้างนู้นหลับยังปะ
ก็รับแล้วล่ะ
ข้างนู้นหลับยัง
ตามจารีบเลยรับละไม้จารีบเลยดิ
รับแล้ว
เออเตือนแล้ว <laughs> โอ้ดูแกงเคย
เออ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 
ไม่ทำแล้ว ทำเลยล่ะ
เอาต่ำเลยเลยเอาต่ำเลย
เออมาทำเลย นอนนอนนอน
ที่บ้านเบาอย่างไม่เคยบันนี้
ไม่ยัง
มา เอาลูบัวอะไรเบา
มันมีอยู่ตัวหนึ่งของชาลิดีดนิ้วแล้วมันจิก
ไม่อยากต้องตัว ต้องทำแบบนี้
เอาแต่ต่ำเลยเบา
ทำเลย
เลยต่ำ
ทำเลย รับเลย
นู่นรับหรือไม่นู่นไปเลย
รับแล้ว
เดี๋ยวแล้วผมบอกไว้นะ
บอกเลยบอกเบาบอกที่นี่ไก่นี่ไก่
เฮ้าเดิน
เออเบาอย่างนั้นโอ้เล่มันเตือนฝั่งพ้นเลยนี่แบบนี้แอะเบานี่
นอนนอนนอน
รับแล้ว
ไปเลยเลยไปเลยรับละมา ไปเลยล่ะ ตื่นอยู่ทางนี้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 ลืมตาอยู่ ทางนี้ลืมตาอยู่โกยังไม่หลับ
ทำไหม
มัน
มันรู้ดีเลยนี่
กิน
ร้อนนะ
กินไป
ไม่หลับ
กินกิน รับแล้ว
เนี่ยตัวนี้มันแปลกสุดในฝูงเลย
มันรับแล้ว
บอกว่าอย่ามายุ่งก็อีใต้ไก่
อย่ามายุ่งอีกเก้าอี้ได้กัน
เออใจตักที่
เราฟังว่าแบบนี้
มันตายังลืมอยู่อีกครั้งนี้ นี่เดินละลาวเบาเดินยากพี่แจ๊ด
ต้องทำนี้
ปั๊บปั๊บ
เฮ้ยเบาเบาเลขที่บอกว่าเรียกใช่เลขนะ
อย่าไปเล่นนะ
เออ
เอาครับ
ไม่เอาค่ะ ไม่เอาครับ
เออเรียกใช่เลขก็อีใต้ไก่
เก้าอี้ใต้ไก่เอาเลยมา
เออใต้เลยเอาเลยเบาไอ้เอาเบาไปเอาเก้าอี้มาหนังตักตัวกันไปเก้าอี้ตัวนู้นไปแล้ว
นี่เป็น
ก็ทีนี้
ตัวที่ดำมือ
ตัวที่อันเลยตัวที่ดำไม่ได้ตัวที่จอมอันตัวอันเลย
เออเบอร์ยังตั้งกูตั้งแต่
เอาตั้งไว้บนเหดู ตั้งไว้ป้าไปตั้งไว้หน้าบ้านก็ได้ไป
นี่แหละ
เออตั้งไว้ตรงไหนก็ได้ไปดู
มือล้น เลย
เอาเลยเราไปเอาเก้าอี้มาไป
ก็เอ๊ะน้อย
นั่นเลยทำไมตัวนั้นเอาไม่ได้ก็หอม
น้องทำน้ำตาอยู่
ป๊าป้านู้แม่ตัวนู้นฟักอีกแล้วนะ
อืม
เอา
เอาทำไมกางเกงเปียกอ่ะ
น้ำดิน้ำดูมัน
เอาเก้าอี้ตัวนี้เลยเบา หอมอย่าไปฉีดมัน เอาเก้าอี้ไอ้เบาเลยไป
ยังไง
ยังไงได้อ่ะปัดแล้วเอามาปัดเอามาปัด
ป้า แสดงว่าตัวนี้ลูกไอตัวเหลืองขาวนู้นใช่ไหม ดูแข้งมันดีเนี่ยเก็บแข้งมันเหมือนเลย
เอามาหนังตรงนี้ก็ได้ไปมาโกมานั่งตรงนี้ก็ได้มานี่มานั่งตรงนี้มา
มันลับเตะ
มันผัดแข้ง
ไปเอาเบาไปนั่งตรงนู้นไป ไปนั่งที่รถนู้นไป เอาไปต้องคนไป เอาไปนั่ง เด้เบาหนังกับโก้ตรงเด้
ไม่เราอีหนังตรงนี้อ่ะ
อ๋อเรื่องมากบ้าไหมอ่ะ
อ๋อ
เรื่องมากไหม
เราอีต่อยมัน
อ๋อ เรื่องแต่เกยสวยสักที่ว่า
ก็ไก่วะ
เอา
อาจจะใกล้จะใกล้
เอาไปหนังกลางโก้เลย
มันรับวะ
ไปหนังกลางโก้
ไม่อีนั่นแกะน้ำตา
อะไรนะ
เอามะพร้าว
ผมไป
อย่า
แม่นกมันกิน
อะ
น้ำมะพร้าวมันกินไม่ได้
ไม่
ไม่ใช่อันนี้ด้วยนะ
ระวังอย่าฉีดโดนลูกนกนะ
เออมันกิน
ตึงเอาไม้ไก่กินมั่งล่องอ่ะ เบา ก็เอาอะไรนู้ไปหาต้นก่อนไป เอาตั้งไว้ตรงนี้ตั้งไว้ตรงนี้
อย่าไปไหนนะ
นี่นะครับ
เดี๋ยวมา
ข้าวหอมก็ทำไปนะครับนี่ ระวังอย่าให้โดนลูกนกนะหอม
จะกิน ไม่โดนดีไม่โดน ใครจะกิน
หนังให้ดี บ้าไปหนังให้ดีไปเร็วไปหนังกินให้เรียบร้อย
ลองว่าดูไหม
ไปเลย
ลองว่าดูไหมว่าน้องจะกินโอ้จับละ
ไม่เอาไม่เอา
โอ้แมวแมวแมว จุ๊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 โอ้ไม่มีอะไร มันมีเห็บด้วยเหรอ
จริงเหรอ
นั่นไง
ไม่เป็นไรเห็บไก่แบบนั้นแหละ
เห็บไก่ตัวเล็กๆ
น้องไปล้างมือเรียบร้อยไปนุ๊กจนซื้ออาหารมากินแล้ว
ออมกามาเร็ว ครับสำแล้วสำแล้วสำแล้ว เอาลงเป็นตะกุนจากโอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอ้า เรียบร้อย ไอ้เบาไอ้เบาไม่ได้กิน ไปก็ไม่ ไปก็ไม่เร็วไป ไอ้จ่าก็ไปก็ต้นไม้ไปหมดไปไว้น้องไปไม่ได้ไก่ได้แล้ว เบา เบาไอ้ไก่ได้แล้ว
ไม่เอาเบอร์มันกินนะเบาไม่กินอ่ะ
ฮะ
ป้าป้านูติดคอแล้วนู
เรียบร้อยไอ้เบา ป้าไปกินปากบอล
แล้วโอ้ยมาม่า
ไปก็ไม่หนูไปเดินไปหาต้นไม้
เราตั้งแต่หนังตรงนี้
เสียใจไหม
ไม่เที่ย
ไม่เสียใจนะโอเคไปก็ไม่ไป
ไม่เราอะ
ไป